วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับผมเฮียโจบอลเต็งกันอีกเช่นเคยก็จะมาทำการวิเคราะห์ฟุตบอล ห้า คู่กันเหมือนเดิมนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกดัตช์ครับระหว่างโกนิงเก้นจากจูปิแลลีกพบกับโฟเรนาซิตาร์จากพรีเมียร์ดัตช์นะครับราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่เสมอโกนิงเก้นนะครับเกมนี้เฮียโจแนะนำว่าอยู่ฝั่งเจ้าบ้านดีกว่านะครับถึงแม้โกนิงเก้นจะเป็นทีมจากลีกรองแต่พวกเขาก็มีผลงานในบ้านที่ดีมากๆเกมนี้เนี่ยน่าจะสู้กับโฟโรนาได้สนุกและมีโอกาสเบียดเอาชนะได้อีกด้วยนะครับเกมนี้เฮียโจเลือกไปที่โกนิงเก้นคู่ต่อมากับศึกโปรตุเกสครับระหว่างวิตอเรียกิมาไลพบกับกิวิเซนเต้ราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่วิตอเรียกิมาไลเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องวัดกันที่การจัดทีมลงสนามนะครับเนื่องจากผลงานก่อนหน้าก็ถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวแต่สุดท้ายแล้วเฮียโจขอยกให้วิตอเรียกิมาไลที่มีลุ้นเข้าวินนะครับเนื่องจากพวกเขามีทีเด็ดที่ขาดก็คือการเล่นในบ้านเกมนี้เฮียโจขอเลือกไปที่วิตอเรียกิมาไลครับคู่ต่อมาเป็นวิเซล่าพบกับเบนฟิก้านะครับราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่เบนฟิก้าเป็นฝ่ายต่อคู่นี้มาจากลีกสูงสุดเหมือนกันก็จริงนะครับแต่บอกเลยว่าทั้งผลงานและตัวผู้เล่นต่างชั้นกันแบบเทียบกันไม่ติดนะเนื่องจากผู้มาเยือนอย่างเบนฟิก้ากำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มจากการเก็บชัยได้มากถึง สิบ จาก สิบเอ็ด นัดหลังสุดที่ผ่านมาและเจ้าบ้านอย่างวิเซล่าผลงานก็ไม่เอาอ่าวเป็นทุนเดิมนะครับการันตีด้วยการจบบ๊วยของลีกตอนนี้การันตีด้วยการจมบ๊วยของลีกในตอนนี้และส่วนตัวเฮียโจมองว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะเอาเวลาไปลุ้นหนีตายมากกว่านะครับเกมนี้ฟันธงครับต่อไปที่เบนฟิก้าคู่ต่อมาศึกเฟรนช์ครับระหว่าง เอฟ ซี ลูองพบกับโมนาโกนะครับราคาบอลเปิดมาที่โมนาโกเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกครึ่งถ้าดูจากความต่างด้านเกรดบอลและผลงานก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับโมนาโกในการผ่านเข้ารอบนะครับและน่าจะกดได้ถึง สอง เม็ดได้ไม่ยากราคา หนึ่ง ลูกครึ่งเนี่ยเฮียโจวางไปที่โมนาโกดีกว่าครับคู่สุดท้ายครับกับศึกตุรกีครับระหว่างอันตันยาสปอร์พบกับเบซิกตัสราคาบอลเปิดมาที่เสมอนะครับเกมนี้ถึงแม้ว่าทางด้านของอันตันยาสปอร์สามรอบที่ผ่านมาจะฝ่าฟันอุปสรรคมาได้เรื่อยๆแต่ว่าการเผชิญหน้ากับระดับขาใหญ่ของลีกที่เหมือนจะโฟกัสบอลถ้วยนี้เหลือเกินเนี่ยดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดนะครับเมื่อเมื่อดูจากเรทกับภาพรวมทั้งคู่เนี่ยเฮียโจขอแนะนำให้ถือหางเบซิกตัสมีแววบุกมาชนะสบายนะครับเกมนี้ฟันธงครับวางไปที่เบซิกตัส